น้องชายครับ มีน้องเลิฟเขาอยากเล่นกุลิตดูเขาหยอดไปไม่ได้อะไร แล้วเขาบอกให้ผมเติมไว้เท่าไหร่ดี ผมบอกน้องชายอยากได้กี่ตัว บอกอยากได้กุลิตตัวเดียว ผมบอกเติมไว้5ทีพอเดี๋ยวพี่จัดให้ คือไม่รู้น้องชายฟังอยู่เปล่า แต่ล้อเล่นเลย เนี่ยแต่ดูมุมขวาบน คืออันนี้คือผิดสูตรละ น้องชายไปกดเป็นเศษไว้2ที เดี๋ยวผมไล่เศษก่อนนะ เดี๋ยวไล่เศษทิ้งก่อน พอดีเลย งบแม่งพอดีไล่เศษเลย โอเค เขาเรียกว่ารัวให้รู้จัก ดูนะ กุลิตเราไม่ต้องไปมองที่อะไรเลย จินตนาการไว้พอว่าขอหัวฟูๆ กดอย่างเดียวเลย กดแบบ กั้นหายใจจนกว่ามันจะมาแบบอึ๊บเดียวเลยอะนิ่งไว้นิ่งไว้อย่าไปหย่องอย่าไปแหย่งฟีเจอร์เริ่มมานะ แต่ว่าเราอย่าไปมีอาการเรากดเป็นน้ำหนักมือปกติตลอด ฟูฟูหน่อยอะเปล่าโอ้โหเหี้ยหลุยคอต้าโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นิ่งๆไว้ ไม่ใช่ตัวที่เราจะเอา นิ่งๆไว้ อย่าไปสนอย่าไปแคร์อย่าไปแคร์สื่อ ชิบหายแล้วดอกสุดท้ายไอ้สัตว์ แล้วเก็บทรงไม่ได้แล้วด้วยต้องรัวต้องไปต่อ อุ้ย เหี้ยเอ้ย ผิดตัว ไอ้เหี้ยผิดตัว โวยเอ้ยผมนึกหัวฟูฟูในเบอร์10ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกันกูลืมไปต้องฟูแบบฟูฟูฝอยเลยอะไอ้เหี้ยนั่นก็ฟูเหมือนกันไอ้เหี้ยทรงมิลานสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมัดผมตัดผมสั้นกันหัวแม่งก็ฟูฟูเหมือนกันนี่เหี้ยเอ้ยเอาหลุยคอต้าไปเล่นก่อนเล่นกลางรุกดีเหมือนกัน <coughs> เอาไปก่อนนะ